First class
ใส่ขี่มอไซค์สี่สิบบาทยังใหม่อยู่เลยนะสวยเลยตัวใหญ่ว่ะมันมาเซ็ตมันเลยมั้งเนี่ยใช่ไหมโปสการ์ดหนังเก่าสเลดเล็ก
พันเก้า
พันเก้ามันไว้ทำอะไรอ่ะพอโดนแสงแล้วสวยเลยครับ
เจ้าหญิงมาเลยอะไรเงี้ยแขวนที่ผนังเอาห้องผู้จัดการ
อืม เออฮาดีว่ะนะมันโคตรมันเลย
วางเกลื่อนเลย สี่ห้า
First class.
วันนี้เรามาอยู่กันที่ตลาดคุ้มเกล้าลาดกระบังอีกแล้วนะครับ ก็เป็นวันอาทิตย์นะ ก่อนจะหยุดปีใหม่ มาเดิน หาของกันสักหน่อย ดูซิว่าวันนี้จะได้อะไรไหม เริ่มซอยแรก คิดว่าน่าจะยังไม่มีของอะไรลงมากนะ แต่กลัวไม่ทันเฮ้ยยีนแปดสิบบาทเสื้อฮาเล่ว่ะ พันสาม เอ็กซ์ เอ็กซ์ แอล ใส่ขี่มอไซค์เท่ๆ เฮ้ยเจอหูฟัง งานกล่องเลย ซาวเฟรน กล่องเลยนะเฮ้ยยังนุ่มอยู่เลยนะหู หูฟังเท่าไหร่ครับ สี่สิบบาทสี่สิบบาท for เอ็ม พี สี่ น่าจะเก่านะแต่มันไม่มียี่ห้อว่ะ นี่เครื่องอะไรวะ เครื่องกอวิดีโอ โซลิเด็ก กอวิดีโอ อืม ยังใหม่อยู่เลยนะ ยี่ห้อโซลิเด็ก โมเดล แปดพัน เอส ที เฮ้ยมีเขา number ด้วยวะ Micro Theater เอ็ม ซี ดี ไอ อ๋อเครื่องเล่นซีดี Philips ชึบ เป็นทองเหลืองเหรอ
ทองเหลืองครับพี่ งานนอกครับผ้าหน้าคมๆเงี้ยครับ หล่อไม่มีขี้ไม่มีอะไรเงี้ย
สวยเลย หนักหนัก พันพันสองเหรอพี่
ครับเอาพันเดียว
แล้วตัวตัวใหญ่นู้นสองห้า
ตัวใหญ่ตัวใหญ่สองพันห้าครับพี่
โอ้นี่ตัวใหญ่ว่ะ หนักเลยสองพันห้าสวย งานทองเหลือง อุ้ยหนัก มันเป็นผู้หญิงนอนราบ สวยเลย ยาวนะ
ก็พี่โอ้โหไม่ได้มาได้ไงเนี่ยผมเดินแทบตายยังไม่ได้เลยเนี่ย อ๋อ
เท่ว่ะ ที่ครอบฝาชีเก่า ครับ เฮ้ยอันนี้อะไร เพียบเลย ของเก่าล้วนเลยว่ะหิ้งพระเก่า หิ้งพระเก่าหนึ่งสองสาม สามสี่ชุดอะ แมวน่ารัก แมวทั้งชุดเลยว่ะ
ได้ค่ะ
เป็นไม้ เท่าไหร่ครับแมว
ตัวนั้นเหรอสองร้อยห้าสิบค่ะ
สองร้อยห้าสิบ
ตัวนั้นสองร้อย
มันมาเซ็ตมันเลยมั้งเนี่ยใช่ไหม
อันนี้สีฟ้าเซ็ตมันเลยสี่ตัวเนี่ย น่ารัก
<laughs> น่ารักดี อะไรวะเนี่ย โปสการ์ด โปสการ์ดหนังเก่า
ลงเสร็จแล้วหรือ
ครับผม
แต่ละเมียก็เข้าเฝ้าอยู่ เดินหาของ
หาของ
ดี ป้าถ้ามีคนเฝ้าแล้วป้ายังอยากเดินเดินจับของ
<laughs> นะสนุกดีเจอของแปลกๆ สีฟ้าน่ารัก ทั้งเซตเลย
ใช่ เรียบเลย อันนี้เพิ่งได้มาเมื่อเช้า
อืม เอาไว้เสียบอะไรไม่รู้เนาะของ ที่บ้าน
ไม่รู้เขาทำมาอย่างนั้นนะคะเขาจะไว้เสียบ
เออ แปลกๆ เพราะมันมีที่
มันมีมันมีมันมีอยู่สองตัวมั้งที่มันมีอ่ะป้ายังว่าเขาเสียบมันจะไอ้เขาทำดู
อืม แก๊งแมวแก๊งน้องแมว แก๊งแมวสีฟ้า แปลกๆดีว่ะ เป็นไม้ด้วย
นี่เราจะอยากทาสีใหม่ก็ได้เลยเนาะเป็นไม้ก็ดีไปอย่าง
แต่จริงๆก็เก็บไว้อย่างเงี้ยดีแล้ว
นะเก่าๆ
เก่าๆตามสภาพมัน
มีอยู่ตัวแล้วสองตัวที่เขาเจาะรูไง
สองตัวมั้งรู้สึกตัวนี้กับตัวตัวใหญ่ แต่เซตเนี้ยแปลกๆมันน่า
ไอ้นั่นเกาะตู้ไง
ใช่ป่ะแปลก
ใช่ค่ะเกาะตู้
อ๋อมาวางอย่างนี้แล้วให้
ตู้ใช่ค่ะเกาะตู้ขอบเตียงขอบเตียงประมาณนั้นนะ
ให้ขามันร่วงมันลงมา
สวยอยู่
สวยแปลกๆดี ตัวว่าสองร้อย
ค่ะ
ตกตัวละร้อยเองนะเป็นไม้ด้วย
ค่ะ ถูกแล้วนะ
อืม
เป็นงานแกะ
สวยเลย สีฟ้า สวัสดีครับโอ้พี่ไหว้ผมก่อนเลยสวัสดีครับ ไม่มานานเลยเนี่ย
ใครผมเหรอ
ฮะ
ผมเหรอ
ผมนี่แหละ
แต่ว่าหน้าหน้ามันไม่ค่อยสวยแต่ว่าใช้ได้
ใช้ได้สองตัวใช่ไหมเดี๋ยวถ่ายไปให้เขาดูได้ไหม
ใช่ ได้ครับ หน้าไม่สวยนะแต่ติดใช้ได้เลย
ไหนพี่เอาจับมาคู่กันดิ มันเพิ่งซื้อกล้องใหม่ไงเผื่อมันจะเอา โอ้ตัวดาวินชีนี่ก็ยังอยู่นะ
ตัวไหน
ดาวินชีอ่ะ
ใช่ครับ
จริงๆก็อยากได้นะแต่ว่า
ผมไม่ค่อยได้ออกนะ ก็ผมออกบ่อยๆแล้วผมแล้วผมก็ไม่เคยลงขายเลยนะ
เออนี่
ผมเกลียดมานั่งตอบนั่งอะไร
ตัวหมุน ไอ้ดาวินชีดูดสีแต่งสีนะ
ถ้าเอาอย่าผมเศษให้
นี่แต่งสีโดยเฉพาะเลยเนี่ย
แปดพันเอาไปเลยตอนเนี้ย
Black Magic เป็น Type C แล้วด้วย ตัวใหม่
แปดพันเอาไปเลย
มือหนึ่งแพงอยู่นะ แพงอยู่นะตัวนี้
ไม่มันยังไม่เจอคนที่บอกว่าใช้ทางนี้โดยเฉพาะเลยไง
อืมจริงๆก็ผมก็ไม่ได้โดยเฉพาะหรอกแต่ว่าก็พอทำได้พอทำได้ พอทำได้ ตอนนี้แปดพัน
ถ้าพี่เอาก็เอาไปแปดพัน
ครับ slate เล็ก slate จิ๋วไว้ถ่าย ตอนช็อตแบบ close up
อ่าฮะ
ใกล้ๆนะครับเป็นไม้ด้วยไม้แบบ แพงไหม slate
สองร้อย
สองร้อย
เอาไปร้อยห้าสิบพี่ ถ้าเอานะ
ร้อยหนึ่งไปพี่ อุดหนุนอุดหนุน เพราะเดี๋ยวนี้ไม้อย่างเงี้ยไม่ค่อยเจอแล้วนะ
ไม่ค่อยเจอครับ
มันจะเป็นแบบลายลายทางมากกว่า slate เล็ก slate จิ๋วเป็นไม้ จ่ายตังค์เรียบร้อย หนึ่งร้อยบาท สวย
ของพี่ไม่มีอะไรใช้เลยเหรอ
Tascam ตัวอัดเสียงหรือเปล่า
ให้เธอมีเขา
เป็นตัวอัดเสียงใช่ไหมพี่ นี่ก็เหมือนกัน ลายซิก แพงไหมพี่เทสแคมนะ
พันเก้า
พันเก้า
ขายราคา ไม่ใช่มือหนึ่งนะ
อืมสภาพก็ยังดีอยู่เลย
ช่องช่อง รุ่นมันเยอะด้วยไง
เออ มันไว้อัดเสียง ละเอียดละเอียด
ก็พวกพวกเปิดพวก งานกลางแจ้งอะไรมันใช้หมดแล้ว
ครับ พี่ครับ พี่ครับ อันนี้ อ๋อเจ้าของไม่อยู่
ใช่ใช่ลุงเขาเดินไปไหนไม่รู้อะค่ะ
ครับ เป็นทองเหลืองนะ ลิงแม่กอดลูก โอ้ย เจ้าของไม่อยู่ เป็นที่เขี่ยบุหรี่ ทองเหลือง อืมสวยว่ะ เป็นที่เขี่ยบุหรี่ทองเหลือง ยุคเก่า อย่างร้อนเลยแต่ แต่ดูคนสิครับเดินกัน ไม่กลัวแดดเลยนะฮะ สี่สิบบาทว่ะทุกคน เอช แอนด์ เอ็ม แถม
งั้นพอใส่นะคะลูกค้า
<laughs>
ถ้างานจะสวยหน่อยก็จากข้างในค่ะ
กลัวจะใส่ไม่ได้
ตัวละร้อยอันนี้สามตัวร้อย
อืม อันนี้อ่ะตัวเดียวครับพี่
ตัวเดียวสี่สิบ จ้า เอ๊ะเจ้าของอยู่ไหนเนาะ ตอนนี้นี่พี่เจอ
อ่า
จ้ะแป๊บนึงนะ
โดนมาหนึ่งตัวสี่สิบบาท
สองตัวร้อยมีสามตัวร้อยมีค่ะ
สี่สิบบาทอะ ถูกมาก อะไรวะเนี่ย อุ้ยหนักด้วยอะไรวะเนี่ย เฮ้ย เป็นลายตารางตารางนูนๆนะ ทั้งสี่ฝั่งเลย แล้วหนัก หนักเลย น่าสนใจว่ะอันนี้ อันนี้เท่าไหร่ครับลุง ร้อยห้าสิบ
คนอื่นก็สองร้อยขายสองร้อยอยู่
มันไว้ทำอะไรอ่ะตั้งโชว์อย่างเดียว
โอ้งานเนี่ย
มันคืออะไรก็ไม่รู้เนาะ
เป็นงานเป็น
แปลกๆอ่ะ
ใช่มันผมว่าไม่มีนะงานเนี้ย เราไม่ได้เชียร์นะจะเอาเอาไม่เอาไม่เป็นไร
อืม ทวนได้ไหมลุง
ไม่ได้ เอาไว้ร้อยยี่เอาได้แบ่งกัน
อ่าร้อยยี่
อ่ะใส่ถุงไปเลย
เดี๋ยวมาเอานะหนัก
นี่ ใส่ถุงดีๆไปเลย แล้วเดี๋ยวมาเอาก็ได้อย่างนี้เก็บไว้ก่อนอ่ะ
อืม
ใส่ถุงไว้ก่อน จะได้สบายใจ
ชึบ โอ้ยหนักนะเนี่ย
นี่
ทำไมมันถึงหนักอ่ะไม้เนาะ
ไม้ดิเป็นไม้ งานไม้อะ
ลุงว่าเขาไว้ทำอะไรตั้งโชว์ปะอย่างเงี้ย
พวกนี้เป็นโชว์ตามตามแบบตามห้องตามออฟฟิศตามอะไรอย่างเงี้ยตามบ้านตามอะไรอย่างเงี้ย
ฮะ เออมันดูแปลกๆอ่ะดูแบบเหมือนแบบงานแบบเขาสั่งทำหรือยังไง
ใช่ ก็ งานในนี้มีป่ะล่ะ
ของเก่าใช่ไหมพี่
ใช่ แต่ขายไม่แพงนะเขาฝากขาย
เปิดเท่าไหร่อ่ะ
เปิดอยู่ที่ห้าร้อยห้าสิบแต่ลดได้
ห้าร้อยห้าสิบ โหข้างหลังเป็นโอมด้วยนะตรงนี้
ใช่สวยก็ถึงบอกว่าเป็นเป็นรูปโอมสัญลักษณ์โอม
โอ้ยหนัก
แต่ถ้าเอาเดี๋ยวยกไปส่งให้ที่รถ
หนักเลยนะอันนี้หนักเลยนะ
หนักหนักเพราะว่าข้างในตันไม่กลัว
ตันเลยอะนึกว่ากวงตันเลยนะ
ตัน เพราะว่าเวลาเวลาของพวกเนี้ย
เป็นพระพิฆเนศนะครับองค์ยืน
ใช่ อันนี้องค์
โอ้นี่โดนโดนแสง พอโดนแสงแล้วสวยเลยครับ องค์พระพิฆเนศนะ สวยมากหนักมากด้วย มันได้เท่าไหร่พี่
ห้าร้อยห้าสิบอ่ะสี่ร้อยหกสิบแล้วกัน
สี่ร้อยหกสิบ
ครับผม ติดตั้งใช่ไหม
อ่าเอาวางไปวาง
ก็ก็จะต้องมีต้องมีการถวายนู่นถวายนี่ เหมือนกับเชิญท่านนะเนาะ
ก็บอกท่านหน่อย
ก็ต้องมี ใช่ต้องมีพิธีอยู่แล้ว พิธีแบบเล็กๆน้อยๆมี อย่างน้อยก็ต้องมีอะไรที่เป็นผลไม้ที่ท่านนั้นๆอยู่อะ
ครับเข้าใจครับ แต่ชอบสวยสวยสง่า ได้ครับพี่เดี๋ยวเดินมาครับขอบคุณครับขอบคุณนะครับพี่ครับ
เราบอกขายไม่ทัน
รูปภาพสวยว่ะ อืมหนังสือเพลงเก่าอะแกมมี่ สิบปีแกมมี่
โอ้โหไม่ได้เอาเทปมาด้วย ขายพร้อมเทปพี่
<laughs>
กระเป๋าใส่สตางค์ใส่สตังค์มียี่ห้อนะครับ
สวย
มันเป็นของผมเคย
เก่า
search ดูมีโลโก้ของคนทำอยู่ข้างใน
อ๋อ
เป็นชื่อของเขาอยู่ข้างใน เอ่อผู้ชายคนนี้เขาจะทำกระเป๋ากระเป๋าเล็กๆอย่างเดียวเลยพี่
อืม
สไตล์นี้เลย ลองเปิดดูใน Google เลยครับ
สวยดี เก่าๆดีเนาะ งานมันดี อย่างนี้เท่าไหร่พี่
โอเคร้อยเดียวพี่
ร้อยเดียว
ครับพระราชนิกูลนะครับ
โอ้โอ้โทษครับ
เขาจะใช้กันส่วนมากทางมาเล
อืม พระราชนิกูลเลยเหรอ
ทางมาเลเพราะว่าเจ้าหญิงมาเลอะไรเงี้ย
เออ
มาเลบรูไนอินโดเงี้ย
อืม
ส่วนมากจะใช้ยี่ห้อนี้กัน เพราะมาดามผมเข้ามาจากได้ครับได้
ห้าสิบ
ได้ไม่เป็นไร
จบ
ขอบคุณครับ
จบไปหนึ่งครับ
จบจบ
นี่นี่สวยสวยสวย
สวยนะ
ไว้ใส่ใส่แบบบัตร
ชื่อ ได้ปะ
แล้วก็แบบเศษสตางค์เนาะเดี๋ยวนะ
เออ ส่วนมากจะเศษสตางค์
สวย
คลาสสิกดิ
อืม รูปนี้ก็สวยอะ
อันนี้แม่งมีที่มาพี่
เป็นไง
คือมันอยู่ในห้องผู้จัดการ เมื่อก่อนที่ผมอยู่เวลโกรามผมเป็นช่างเวลโกรามเวลโกรามคำแหง
ที่ไหนนะพี่ เวลโก้
ตอนนี้มันเป็นเมเจอร์
อ๋อ
ตอนนี้มันเป็นเมเจอร์ไปแล้วเขาตระกูลตระกูลเดียวกันคราวนี้แผนกโรงหนังเขายุบ ผมก็ไปรื้อพวกไฟพวกอะไรเงี้ย
อืม
อันนี้มันแขวนแขวนที่ผนังของห้องผู้จัดการ
อืม
ผมเลยยกมาแม่งเลย แล้วก็ดูความหมายมันก็คือ ถ้าถึงคุณจะบินสูงว่าคุณก็จะต้องให้ระวังหลังอะประมาณเนี้ย
อ่าอ่า
เป็นสุภาษิต
พี่พลิกพลิกดูข้างหลังหน่อยเป็นไงอ๋อ
เป็นเป็นแบบ
ไม้เก่าอะแหละ
เก่า
เท่าไหร่เนี่ยเปิดเท่าไหร่
เปิดไปสามร้อย
สามร้อยไม่แพงเลย
นี่ก็งานเก่าแล้ว
เอา เสียงมาจากนี่เหรอ
ในนี้
เอ้า เราก็ว่าเสียงมันมาจากไหน แล้วไงพี่มันดุกดิกเหรอหรือว่าไง
ถ้าจับ อาดุกดิกด้วยอันนี้ฐานมันไม่แรงถ้าถ่านแรงมันจะแบบ อ่ามีเสียง
อ๋อ เออฮาดีว่ะนะมันโคตรมันเลย
เออ
เป็นกุ้ง
มันเป็นมันเป็นมันเป็นแบบส่งเสริมการขายสมัยก่อนเนี่ย
นี่เก่าเนาะเก่าเลยแหละ
เก่าแล้วครับ
คาวบี้ปะถ้าอะไรปะ
ไม่ใช่เมื่อก่อนเป็น
ฮานามิเหรอ
เมื่อก่อนเป็นคา คูบริง
อ๋อ
เดี๋ยวขอประชาสัมพันธ์สักครู่นะครับถ้าเจ้าของรถ
ก็คาบี้แหละน่าจะคาบี้
โตโยต้าสี่ประตูนะครับทะเบียนหนึ่งขอไข่บอใบไม้สี่หนึ่งแปดเจ็ด
มันดิ โอเคครับพี่เดี๋ยวแวะมาครับ อันนั้นของเก่าอะครับโคก
เดี๋ยวรบกวนควักในกระเป๋าตัวเองดูก่อนเลยนะครับ
ดูได้ปะเข้าไปดูได้ปะ
เล่นไม่เป็น
ท่านใดทำกุญแจบ้านกุญแจห้องหายนะครับ
เล่นเป็น
ควักตอนนี้เลยนะครับท่านใดทำหายมารับคืนได้ที่ตู้คอนเทนเนอร์นะครับ
ป้ายโคกเก่า ดูข้างหลังดิ
ไม่มีแล้วครับภาพนี้ตั้งแต่สมัยผมรุ่นรุ่นไหนวงเวียนใหญ่นะเนี่ยภาพอย่างเงี้ยนะ
<laughs> ครับ ครับ
วางแผ่นละห้าบาทหรือกี่บาทไม่รู้เนี่ยแบบเนี้ยเป็นโปสเตอร์เนี่ยวางเกลื่อนเลยฟุตบาทนะแล้วก็มีภาพยุวิทยายังมีเลยอะสมัยก่อนนะนะแล้วหายหมดไปมาหายหมดนี่ผมไม่เจอมาจากนครสวรรค์
อืม อืม อ๋อ
เออไม่เจอสวรรค์เนี่ยมาอย่างนี้เลย
มาแท้ๆอย่างนี้เลยแหละ
อ่ะมันมาอย่างเงี้ยกรอบนี่ไม่ใช่ของมันหรอก
อืม
มึงคงหากรอบอะไรมาใส่แหละ
หายากแล้วพี่
แล้วมึงเอามาขาย
<laughs> ครับ
วันนี้ผมก็จะไปเจออันนะไอ้สมัยแอดยังวัยหนุ่มๆอยู่ภาพอย่างนี้เลย
อืม ใหญ่เลยใช่ไหม
เออมันถามแล้วไม่ขาย
<laughs>
มันใหญ่กว่านี้ไง
โคตร โคตรมันเลย
นะ
ครับ
เลยครับ
ทองเหลืองเนาะ
ทองเหลืองทองเหลือง
เก่าเลย เท่าไหร่ครับลุง
ห้าร้อย
ห้าร้อย
นี่ของเก่า ของเก่า
สามได้ปะ
สี่ห้า
ไม่ไหว
เอาสี่บาทเต็มที่เพราะสามห้ามันทน หนามันได้หนาอ่ะ
อืมมันหนาอยู่
ใช่มันได้หนาเกือบตันนะ เกือบมันรอตันแล้วเก็บไว้เนาะ
ตีถ้วนครับจบไป
ไปห้าสิบบาท
จบไป แล้วอันนี้อ่ะอันนี้อะไรที่เขี่ยบุหรี่เหรอ ใช่ปะมันเป็นที่เขี่ยบุหรี่ปะ
ยากันยุงได้ที่เคียวบุหรี่ได้ยากันยุงได้
ใช่ปะที่เขี่ยบุหรี่ปะ
ใช่ ทำได้สองอย่างยากันยุงได้
ยากันยุงอีก
อ่าใส่ยากันยุงแล้วก็
อ๋อใส่ยากันยุงวางไว้บนนี้ใช่ไหม
วางข้างในเลยก็ได้ครับผมวางข้างในแล้วให้ควันขึ้นมา
ที่วางยากันยุงนะ
ถูกไหมงานงานงานดีนะ
พอแล้วอันเดียวพอแล้ว อันเดียวก็พอแล้ว
เอาไปสี่
ไม่เอา พอแล้วหนัก
พอแล้ว
อันนี้ยังไม่หนักเท่าเลยเนาะยังไม่หนักเท่าไอ้
ยังไม่หนักเท่าใช่ก็ไล่ๆกันแต่นี่หนักกว่า
ลิงหนักสุด
ใช่
สวยเลย ทองเหลืองทั้งนั้นน่ะ นี่ก็เขาเรียกอะไรอันนี้พระพระนาคปกปะ
หนักปกใช่
นาคปก ได้แล้วลุง เดี๋ยวโอนสี่ร้อย จบครับเสร็จสิ้นครับวันนี้สรุปว่าได้ของมาสองถุงเลยนะ สองถุงใหญ่ๆเลย นะได้ทองเหลืองได้งานไม้นะครับก็ มาตั้งแต่ สี่โมงตอนนี้ประมาณห้าโมงครึ่ง เดินไปชั่วโมงครึ่งนะครับก็ได้ของประมาณนี้เลย ก็เป็นงานไม้แล้วก็งานทองเหลืองนะถือว่า ใช้ได้อยู่ครับวันนี้